ในโลกนี้มีเพียง เก้า ประเทศเท่านั้น ที่ถือครองอาวุธนิวเคลียร์ แต่ประเทศไหนที่มีนิวเคลียร์มากที่สุด
หมายเลขเก้า เกาหลีเหนือ มีหัวรบนิวเคลียร์ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ หัว แม้ว่าคลังอาวุธจะมีขนาดเล็ก แต่การทดสอบขีปนาวุธยังคงดำเนินต่ออยู่ สร้างความปั่นป่วนไปทั่วโลก
อันดับที่ แปด อิสราเอลมีอาวุธนิวเคลียร์ประมาณ เก้าสิบ หัว แต่ประเทศนี้ไม่เคยยืนยันอย่างเป็นทางการว่า โครงการนี้มีอยู่จริง
อันดับที่ เจ็ด อินเดียมีหัวรบนิวเคลียร์ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หัว เข้าร่วมกลุ่มนิวเคลียร์ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลังจากดำเนินการทดสอบครั้งแรก
ตามมาด้วยอันดับที่ หก ปากีสถานที่มีหัวรบนิวเคลียร์ราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หัว ซึ่งพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโต้นิวเคลียร์ของอินเดียเป็นหลัก
อันดับที่ ห้า สหราชอาณาจักร โดยมีหัวรบนิวเคลียร์ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า หัว ซึ่งส่วนใหญ่ติดตั้งผ่านระบบฐานเรือดำน้ำ
ฝรั่งเศสครองตำแหน่งที่ สี่ ด้วยหัวรบนิวเคลียร์ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ หัว และได้รับการยอมรับในด้านเทคโนโลยีขีปนาวุธขั้นสูง
อันดับที่ สาม คือจีน ซึ่งมีหัวรบนิวเคลียร์เกือบ สี่ร้อยสิบ หัว กำลังขยายและปรับปรุงคลังอาวุธนิวเคลียร์อย่างต่อเนื่อง
อันดับ สอง ตกเป็นของสหรัฐอเมริกา โดยมีหัวรบนิวเคลียร์ประมาณ ห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ หัว ลดลงนับตั้งแต่สงครามเย็น ซึ่งยังคงเป็นคลังอาวุธที่ทรงพลังที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
แต่ถ้าคุณอยากให้เงินมั่งคั่ง เหมือนกับนิวเคลียร์ในประเทศเหล่านี้ ต้องนี่เลย หนังสือมั่งคั่งทั้งชีวิต จะพาคุณเข้าใจเงินแบบที่โรงเรียนไม่เคยสอน อ่านแล้วจะรู้ว่าแค่เปลี่ยนวิธีคิด การเงินก็เปลี่ยนชีวิตได้
และท้ายที่สุด อันดับที่ หนึ่ง รัสเซีย ด้วยหัวรบนิวเคลียร์ประมาณ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า หัว และยังคงเป็นประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์มากที่สุดในโลก ซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจอันทรงพลัง ถึงสมดุลอันเปราะบางของความมั่นคงระดับโลก